สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ SVEN TOWN เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟแนว roleplay FiveM นะครับ ก็คือยก map GTA 5 มาใส่ในเกม Roblox เลยนะครับ และเซิร์ฟนี้ก็ใจดีนะครับ ให้เล่นทั้ง PC แล้วก็มือถือนะครับ มือถือก็เข้าเล่นเซิร์ฟ Roblox ได้นะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ และเซิร์ฟนี้ก็ใจดีนะครับ เปิดให้เล่นฟรีถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ หลังจากนั้นจะเปิดสอบแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นฟรีนะครับ รีบเข้ามาเล่นตอนนี้เลยนะครับสำหรับวิธีเล่นครับง่ายมากนะครับ พอเรามาถึงหน้านี้แล้วนะเลื่อนลงไปด้านล่างแล้วก็หาคำว่า Sven City นะครับพอเรากดเข้าไปให้เรากดแถวๆนี้นะ มันจะมีคำว่าจอยกลุ่มนะครับ แล้วก็จอยกลุ่มนะ หลังจากนั้นให้เราเปิด Discord นะครับ เปิดขึ้นมาเข้าไปใน Discord ของเซิร์ฟเนาะแล้วก็กดรับยศเสร็จนะครับ หาห้องกรอก whitelist นะครับกรอก whitelist เสร็จรอแอดมินอนุมัตินะครับ พออนุมัติเสร็จก็เปิดเกมเล่นได้เลยนะครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ เซิร์ฟนี้เด็กใหม่ทุกคนนะครับ จะมาเกิดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ได้ของเด็กใหม่เยอะมากๆเลยนะครับ ก็จะได้รับตังค์ด้วยนะครับ น่าจะ10,000นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็จะมีรถ2คันด้วยนะครับ แล้วก็มีของจิปาถะต่างๆนะครับ เปิดกระเป๋ากด F2 นะ ขั้นแรกครับเราวิ่งมาตรงนี้ก่อนนะครับ นี่กดรับของเด็กใหม่จากตรงนี้นะครับ นี่ผู้เล่นเยอะนะเซิร์ฟนี้ไม่เหงาแน่นอนนะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้แจกรถ2คันนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเสกให้ดูเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็อย่าลืมมาซื้อของตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ซื้อของก็คือของทำงานนั่นเองครับ แนะนำให้ซื้อไปเลยนะครับ ของสำคัญสำคัญนะก็อาจจะแนะนำเป็นมีดนะครับ แล้วก็ที่เกี่ยวข้าวเนาะ แล้วก็ pickaxe เนาะ แล้วก็ที่รีดนมวัวนะครับ มีหลายอันนะ ก็ซื้อไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าแจกตั้ง10,000นะครับ แล้วก็มีมือถือด้วยนะ มือถือนี่กดไปที่ F1 นะครับ มันจะเปิดให้เรานะ ถ้าเราออกจากหน้านี้ให้วิ่งออกมานะ อันนี้เปิดกระเป๋านะ เปิดกระเป๋ากด F2 เปิดมือถือกด F1 นี่ไง ก็จะแชทได้ ทวิตได้ ตั้งค่าต่างๆ ได้ แล้วก็โอนเงินได้ด้วยนะครับ นี่กด F1 ครับ ปิดไป และต่อไปครับ เดี๋ยวแนะนำวิธีการเสกรถนะครับ วิ่งมาตรงนี้นะ นี่ อันนี้ก็คือจุดที่แฟรงกินนะครับ โดนจับเนาะ เพราะว่าเอา map ของ GTA 5 มาเลยนะครับ ไม่ธรรมดาเซิร์ฟนี้ นี่เสกรถตรงนี้ เก็บรถตรงนี้นะครับเสกรถก่อนแล้วกันนะ กด E ค้างไว้ ก็จะให้รถมา2คันนะครับ ก็จะมีโตโยต้าครับ นี่ โตโยต้าครับทุกคน พี่โตครับ นี่ต้องขึ้นฝั่งซ้ายมือนะครับ มันถึงจะขับได้นะ นี่ รถมันแรงทุกคนนะ ผมจะขับในนี้แล้วกันนะ อย่าเพิ่งขับออกไป นี่ไงมีโตโยต้าให้ด้วยนะครับ นี่ไม่ธรรมดาครับ และถ้าเราจะเก็บนะครับ เราลงจากรถก่อนนะ แล้วก็วิ่งมาเก็บตรงนี้เลย นี่ วิ่งมาฝั่งนี้แล้วก็กด E นี่ไงมันก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ถ้าเสกอีกครั้งหนึ่งก็กดค้างไว้ แล้วก็มี R32 ให้ด้วยนะครับ นี่ R32 ทุกคนเอาไปแต่งก็ได้นะครับ และรถในเซิร์ฟนี้แรงทุกคันเลยนะครับ ผมขออนุญาตขับโชว์หน่อยแล้วกันนะครับ ดูดิโคตรแรงเลยนะครับบังคับลำบากเหมือนกันนะนี่แต่ว่าต้องหัดเล่นนะครับสักนิดหนึ่งนะก็น่าจะขับปกติได้นะครับนี่ map สวยนะครับแล้วผู้เล่นก็มีเยอะนะครับเซิร์ฟนี้ไม่เหงาแน่นอนนะครับนี่อันนี้ก็คือจุดเกิดในเซิร์ฟนะครับ ดูดิบังคับลำบากนะครับเนี่ยโอ้ต้องใช้ฝีมือนิดนึงและตอนนี้ครับเราอยู่ที่ร้านขายรถในเซิร์ฟนี้นะครับนี่มาดูกันครับร้านขายรถในเซิร์ฟนี้นะพอเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับให้เรากด E เปิดประตูเข้าไปนะครับทุกคนนะนี่มันมีตัว E อยู่กดค้างไว้นะนี่เราก็จะเข้ามาในร้านขายรถนะครับและในร้านขายรถตอนนี้นะครับมีรถอยู่2คันนะครับนี่ก็จะมีหลายคันเหมือนกันนะมีรถ donate ด้วยนะแต่ว่าอันนี้จะเป็นรถสายฟรีนะครับมีอยู่2คันทุกคนนะนี่มีคันนี้กับคันนี้ด้วยนะครับและเราสามารถที่จะเอารถ2คันนี้นะครับมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับโดยการกดตรงนี้นะนี่ กดตรงนี้ครับนี่มันก็จะมาโชว์ตรงนี้ครับเท่ๆนะครับเซิร์ฟนี้กำลังอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับนี่มีหลายคันแน่นอนนะแล้วก็กดตรงนี้มันก็จะเป็นอีกคันหนึ่งนะครับในอนาคตนะมีหลายคันแน่นอนนะครับแล้วก็ตอนนี้มีรถกาชาด้วยนะครับถ้าใครอยากได้ก็สนับสนุนแอดมินได้นะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับเข้าไปถามใน Discord เนาะอันนี้ใครเนี่ยเฮ้ยเจ้าของร้านปะครับเนี่ยทำไมยืนเท่จังและต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดู label ในเซิร์ฟนี้กันบ้างนะครับเซิร์ฟนี้จะมี label อยู่2แห่งนะครับก็จะมี label แดงกับ label ฟ้านะครับ label แดงก็อยู่ในเมืองนะครับหาง่ายแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็จะเป็น label ฟ้านะครับมันก็จะอยู่นอกเมืองนะครับนี่ก็สะดวกนะครับมันก็จะคล้ายๆกันนะครับและ label นะครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่วิ่งเข้ามาครับก็จะได้เจอตู้เซฟเลยนะครับมีเลยตู้เซฟนะครับแล้วก็นำของเอามาเก็บได้นะครับนี่เอามาเก็บได้หรือว่าจะเอาออกไปก็ได้นะครับนี่แหละก็มีตู้เซฟให้นะแต่ว่าเราต้องมีตู้เซฟก่อนนะก็ต้องไป craft ก่อนนะครับนี่เหมือนไป craft กุญแจตู้เซฟด้วยนะด้านบนครับมีร้านขายของนะครับเหมือนจุดเกิดเลยเนาะ แล้วก็ด้านบนครับก็จะมีตู้เซฟตรงนี้ด้วยนะครับใช้ข้างบนก็ได้นะถ้าใครไม่สะดวกข้างล่างเนาะและส่วนฝั่งนี้ครับก็จะมีของให้ craft นะครับมาดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะนี่ shop ครับ shop นี่ก็คือจุดซื้อของเลยก็ว่าได้นะครับก็จะมีเกราะเนาะ แล้วก็จะมียาให้ซื้อด้วยนะครับแต่ว่ายาตัวนี้นะครับมันจะเป็นกล่องใหญ่นะครับที่ต่างจากที่แจกนะถ้ากล่องใหญ่นะครับก็จะเติมไวนั่นเองครับวิธีออกจากหน้านี้ก็คือเดินออกนะนี่มันก็จะหายไปนะครับแล้วก็ฝั่งนี้แหละของจัดเต็มเลยนะครับกด E ไปนี่ของโคตรเยอะครับมีอุปกรณ์ครับให้ craft นะครับนี่เลยกุญแจ key ตู้เซฟก็คือตัวนี้แหละนะแล้วก็มีของให้ craft เยอะมีรถให้ craft ด้วยนะเนี่ย <laughs> นี่แล้วก็มีหลายอย่างครับมีบูปรินนะครับทุกคนนะถ้าจะขึ้นของเนาะก็มาตรงนี้ได้นะครับมีของเยอะมากเลยนะเนี่ยเยอะกว่า FiveM ด้วยนะแล้วก็ไม่ใช่ดิเยอะกว่าเวอร์ชันแซฟด้วยนะครับเนี่ยก็คือเขาจะทำเหมือนเวอร์ชัน FiveM เลยนะนี่ก็เหมือนกับตัว FiveM เนาะนี่มีหมดเลยนะครับนี่ต้องหาบูปินนี่ไงบูปินนะครับแล้วก็ของตามนี้เลยนะครับก็ไป craft มาได้แล้วก็จะมีการอัปเกรดด้วยนะครับจากของธรรมดาให้กลายเป็นของเทพได้นะครับนี่มี ปากฉลามด้วยนะครับแถวบ้านเรียกว่าขวดแตกนะครับว่าไปนั่นครับไปกันต่อครับมีโคตรเยอะดูดิมาอัปเกรดได้มีกล่องอัปเกรดด้วยนะแล้วก็จะมีอุปกรณ์ฟาร์มครับตรงนี้สำคัญนะก็คืออุปกรณ์ฟาร์มนี่ก็คือมันจะเป็นอุปกรณ์ฟาร์มที่เราจะต้อง craft นะครับปกติเราจะต้องไปซื้อใช่ไหมก็จะมีกล่อง เขาเรียกว่านะกล่องซ่อมรถนะแล้วก็จะมีถุงมือล่าสมบัติครับทุกคนตรงนี้นะแล้วก็จะมีบัตรฟาร์มงานเขียวก็ทุกคนนะก็เป็นงานสมุนไพรนะนี่แล้วก็จะมีค้อน pickaxe เนาะก็จะเอาไว้ขุดที่เมืองสวรรค์นะครับเขาเรียกว่านะเกาะสวรรค์เกาะลอยฟ้าโถช่วงนี้ดูวันพีซบ่อยติดปากนะครับแล้วก็ มียาปกตินี่ไงก็จะเป็นก้อนเล็กๆเนาะนี่แล้วก็มี เขาเรียกว่านะไข่เจียวด้วยนะครับไม่ใช่ไข่ดาวเนี่ยไข่เจียวตรงไหนวะเนี่ยแล้วก็จะมีอัปเกรดอาวุธเป็น tier 3ด้วยนะครับนี่มี tier ต่างๆด้วยนะครับวิธีออกกดตรงนี้นะนี่ก็ลองมา craft ได้นะครับบอกได้เลยว่าเซิร์ฟนี้ครับจัดเต็มครับเหมือนกับ FiveM เลยนะครับเนี่ยมาครับทุกคนที่นี่มาแนะนำงานนะครับก่อนแนะนำงานนะครับมาแนะนำของ donate กันบ้างนะครับที่ฟุ้งๆอยู่ตอนนี้นะครับนี่มีหลายแบบมากๆนะครับมีหัวใจกับหมานะครับที่ผมได้มานะครับ50 บาทเท่านั้นนะทุกคนนั้นเซิร์ฟนี้ ของ donate ไม่แพงนะครับนี่ก็ฝาก donate ด้วยนะที่ลิงก์ กับแอดมินนะครับที่ Discord เนาะก็ไปติดตามแล้วก็ไปติดต่อกันได้นะครับและตอนนี้เราก็อยู่ที่งานของเซิร์ฟนะครับเหมือนกับ FiveM เลยนะครับระบบเซิร์ฟนี้นะครับก็คือมีจุด auto ตรงกลางนะครับแล้วก็เก็บปกติแบบนี้ได้นะครับแต่ก่อนที่เราจะเก็บนะเราต้องมีตะกร้าก่อนนะครับนี่ตะกร้าหน้าตาแบบนี้นะนี่คลิกขวาแล้วก็กด use ก่อนนะครับถึงจะเล่นงานนี้ได้นะครับเดี๋ยวกดผิดกด F2 นะครับในการเปิดปิดกระเป๋าเนาะ แล้วถ้าเราจะเก็บนะครับก็วิ่งเข้าไปปกติเนี่ยนะต้องใช้ตะกร้าก่อนเนาะอย่างที่บอกไปนะครับโอ้โหดูดิแฟชั่นโคตรเท่แล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้ครับถ้าเราขี้เกียจนะกด E ค้างไว้นี่ มันก็จะฟาร์มอัตโนมัติเลยนะครับเหมือน FiveM เลยเนาะเจ๋งดีนะครับเนี่ยนี่ไง <laughs> เดินไปเข้าห้องน้ำก็ได้นะครับปล่อยให้มันแบบนี้เนาะ และถ้าเราจะหยุดนะครับง่ายมากนะกด cancel ตรงนี้นะนี่กด cancel นี่ไงของเราก็จะหยุดอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับทุกคนนะง่ายจัดเลยนะครับนี่ลองมาเล่นดูนะต่อไปก็จะเป็นเหมืองนะครับทุกคนนะบอกเลยว่าชอบมากๆเลยนะครับเหมืองในเซิร์ฟนี้นะครับดูดิแร่นะครับ <laughs> แร่โคตรน่ารักนะ <laughs> ก็คือมันก็เป็นเหมืองแหละเนาะเหมือนกับ FiveM เดะเลยนะครับนี่ถ้าทุกคนเคยเล่นเนาะก็จะเป็นฟาร์ม auto ตรงกลางครับเหมือนกับเมื่อกี้แหละนะแล้วก็วิ่งมาฟาร์มปกติก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับเหมืองพวกนี้ก็จะ drop แร่ต่างๆมาให้เรานะครับนี่มันก็จะมีเกาะสวรรค์ด้วยนะเดี๋ยวจะพาไปด้วยนะครับนี่โอ้โหผมบอกเลยว่าโคตรชอบนะเพราะว่าน่ารักสุดๆเลยนะครับสำหรับแร่ตัวนี้และต่อไปครับทุกคนเป็นเกาะลอยฟ้านะครับสำหรับเกาะลอยฟ้านี่ครับก็เป็น map กระโดดด้วยนะครับก็คือก่อนที่เราจะไป map ลอยฟ้าได้นะเราต้อง มา map กระโดดตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือเหมือนเส้นทางเข้าเลยนะ และจุดปลายทางของเกาะลอยฟ้านะครับ ก็คือแร่เกาะลอยฟ้านี่เองครับ นี่เราต้องมีค้อนทองหรือว่า pickaxe ทองด้วยนะครับ ในการมาตรงนี้เนาะแล้วก็สังเกตดูนะครับด้านล่างเป็น map GTA 5 เลยนะครับ แล้วก็จะบอกจุดด้วยนะครับเซิร์ฟนี้ไม่ต้องเปิด map ก็ได้นะครับ นี่เฟี้ยวป่ะ ก็คือบอกจุดลอยอยู่กลางอากาศเลยนะครับ เหมือนก้อนเมฆนะแล้วก็บอกว่าจุดนี้เป็นงานอะไรหรือว่าเป็นจุดอะไรนะครับ นี่ก็เฟี้ยวดีเนาะอันนี้ก็จะเป็นการเฉลยมาที่ map กระโดดนี้ด้วยนะครับ นี่ลงท่อผิดชีวิตเปลี่ยนด้วยนะทุกคนนะ <laughs> ก็คือ <laughs> ในเซิร์ฟนี้ก็จะมีหลอกด้วยนะครับ ตรงท่อเมื่อกี้นะ แต่ว่าจุดแรกเนี่ยลงท่อไหนก็ได้นะครับ มันจะมีจุดหนึ่งนะ รอดูนะครับว่าต้องลงท่อไหน นี่ไงเพื่อนผมตกลงไป <laughs> ก็คือเอาเดี๋ยว <laughs> อันนี้เป็นแอดมินนะ ก็คือถ้าเพื่อนหรือว่าเราตกลงไปนะครับ เราจะตกลงไปตายเลยนะครับ และ เราต้องเรียกหมอให้มาช่วยนะครับ นี่ก็คือตกไปแล้ว warp ขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้นะ ก็คือต้องรอให้หมอชุบก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยขึ้นมาตรงนี้นั่นเองครับ นี่ก็คือต้องหายากนิดนึงแล้วก็มาแบบตื่นเต้นนิดนึงด้วยนะครับ และที่สำคัญนะ ก็ต้องให้หมอได้ทำงานด้วยนะครับ ในเซิร์ฟเนาะนี่ถ้าใครได้เป็นหมอในเซิร์ฟนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่ต้องห่วงนะครับ มีงานแน่นอนนะครับ ตรงนี้แหละเฉลยให้ทุกคนดูนะครับ ก็คือต้องลงท่อทางซ้ายมือสุดนะครับ สังเกตดูนะ ถ้าเราจะลง2ท่อเมื่อกี้นะครับ เราจะตกลงไปตายเลยนะครับ ทุกคนนะ นี่หลายคนพลาดตรงนี้แหละนะนี่ไง ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ปีนบันไดไปก็ถึงแล้วนะครับ ทุกคนนะ นี่ แล้วก็ ไอ้แฟชั่นนะครับ มีหลายแบบเนาะ อย่างเช่นแฟชั่นฟุ้งๆที่มีรูปหมาหรือว่าหัวใจพุ่งออกมานะครับ ก็ donate กับแอดมินได้นะครับ นี่ donate แค่50เท่านั้นนะครับเซิร์ฟนี้ถูกจัดเลยนะครับ แล้วก็กาชาลูกละ2 บาทเองนะทุกคนเลย <laughs> จริงๆ โคตรถูกนี่ตรงนี้ก็อาจจะยากหน่อยนะครับ ผมโชคดีโดดมาผ่านเฉยเลยนะครับ นี่ด้วย วิ่งมาตรงนี้ข้ามบันไดก็ผ่านเลยนะ ง่ายๆจัดเลยนะครับ พอเรามาถึงแล้วนะครับ เราก็ใช้ค้อนทองในการตีนะครับ นี่ค้อนทองก็ไป craft ได้นะในเซิร์ฟนะครับ ไม่ยากไม่ยากนี่เลย แล้วก็มาฟาร์มตรงนี้ครับ ก็จะเป็นแร่ของเกาะสวรรค์นั่นเองครับ เพื่อที่จะเอาไป craft อาวุธ หรือว่าไป craft ของที่เราอยากได้อีกทีหนึ่งนั่นเองครับ นี่ก็ถือว่า map สวยนะเซิร์ฟนี้ และอย่างที่บอกไปครับกาชาในเซิร์ฟนี้ลูกละ2 บาทเท่านั้นนะครับ นี่สำหรับลูกกาชานะครับ มันก็จะอยู่อันที่3เลยนะแอดมินเสกมาให้ผมน่าจะ20 อันนะครับ นี่เลย ก็20เท่าไหร่นะ40 บาทเท่านั้นนะใช่ไหมก็โคตรถูกเลยนะครับ กาชามันก็จะมีหลายแบบนะพอเราเปิดออกมาแล้วนะครับ มันก็จะมี ลูกบอลหรือว่าไข่กาชาปองอีกทีหนึ่งนะครับ ที่อยู่ข้างในนะครับ นี่แล้วก็เอามาเปิดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวนี่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเงินเนาะมันก็จะเป็นเงินที่อยู่ด้านในนี่เองครับ นี่ก็คือเปิดเสร็จแล้วนะนี่อันนี้ผมงงอยู่นะว่าทำไงต่อนะครับเนี่ยก็คือก็ต้องกดปิดนะครับ ตอนนี้เรากำลัง เซตฉากนะครับ เพื่อถ่าย ปกคลิปเนาะก็เปิดกาชารอนะครับนี่เดี๋ยวมันก็จะมีลูกกาชาแปลกๆออกมานะครับ แล้วก็เอากาชาแปลกๆพวกนี้แหละนะ เอามาเปิดอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นกาชาเงินเนาะนี่แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่ก็จะได้เงินมาเนาะถ้าโชคดีหน่อยก็อาจจะได้รถนะครับ นี่ก็มีรถมีแฟชั่นเนี่ยนะนี่ก็มีหลายแบบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ตอนเปิดนะครับ คลิกขวาแล้วก็กด use นะครับ นี่มันก็จะมีกาชาหลายแบบนะ สังเกตดูนะครับ ที่อยู่ในลูกบอลพวกนี้ครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ด้วยนี่ไงผมได้กาชาสีเทาๆมานะครับ แต่ก็แล้วแต่ดวงนะ อันนี้ผมเปิดมาได้แต่ใบเขียวๆนะครับ ทุกคนนะ นี่ก็ถือว่าโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าใครโชคดีอาจจะได้ของดีก็ได้นี่ไง มีโอกาสได้รถกับกล่อง น่าจะกล่องบูธป่ะ น่าจะไม่ใช่กล่องซ่อม หรือว่ากล่องซ่อมป่ะ <laughs> นี่ก็ลองมาเล่นดูครับ นี่ไงผมได้ใบเขียวนะครับ นี่หลายคนโชคดีอาจจะได้รถก็ได้นะครับ เซิร์ฟนี้ก็ยังมีอะไรอีกมากมายเลยนะครับ ที่ยังไม่ได้รีวิวนะครับ ส่วนคนที่อยากเล่นนะครับ เข้ามาเล่นได้เลยนะครับ ฝากทุกคนเข้ามาเล่นด้วยนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม